สวัสดีครับ วันนี้มาเกาะกระแสธี่หยดหน่อย เรื่องเอ๊ะ ที่เราดูแล้วรู้สึกเอ๊ะในธี่หยดเนี่ย นะครับผมว่าเหมือนเป็นความขัดแย้งที่ คิดไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนภาคที่หนึ่งจำได้ไหมครับ พี่ยักษ์ยิงผี ยิงแล้ว ผีหายตัววับ นะจะทำอะไรผีเนี่ย ทำไม่ได้เลย ยกเว้นตอนท้ายเหมือนมันโดนอาคมหรืออะไรสักอย่าง ก็เลย จัดการกับผีได้ ยิง สำเร็จ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ยิงยังไงก็หายตัวไปหมดเลย แต่มาภาคนี้ ผมเอ๊ะเลย พี่ยักษ์ทั้งจับผียกขึ้น แล้วก็ชก นะ แม้แต่ผีชุดดำเองยังชกกันนำ ยิงโดนด้วย โดนแบบสะบัดเลย แล้วทำไมผีไม่หายตัว สงสัยไหม เออ ทำไมผีไม่หายตัวไปตอนที่มันยิงโดนทำไมให้ปล่อยให้โดนทำไม เออ นะนี่นี่เป็นสิ่งที่เราคิดไปถึงว่าเอ๊ะทำไม ทำไมไม่ทำอย่างนี้ ทำไมไม่เอ๊ะ ทำไมต้องให้เอ๊ะด้วย ไม่อธิบายด้วยนะในหนังไม่อธิบาย หรือผมอาจจะคิดไป เองก็ได้ มีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่ากระสุนของพี่ยักษ์ หลวงพ่อโป้งเนี่ย เบอร์สิบสองเนี่ย มันมีอาคม ยิงแล้วผีหายตัวไม่ได้ หรือเปล่าถึงได้โดนแล้วก็เข้าด้วย นะทุกอย่างที่อยู่กับตัวพี่ยักษ์ไม่ว่าจะน้ำมนต์ผ้าพัน ก็เป็นของอาคมทั้งนั้น มันจึงสามารถ สู้กับผีได้ เออทั้งๆที่ผีหายตัวก็ได้นี่ แล้วทำไมผีปล่อยสู้อย่างนั้น รู้ว่าจะแพ้ก็หายตัวไปสิ เออ รู้ว่าจะแพ้จะตายนี่ไม่หายตัวไป นี่มันสิ่งที่เอ๊ะในหนัง พี่น้องเอ๊ะไหม หรือใครมี คำตอบว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น อืม ถ้าจะให้มีคำตอบในส่วนของผมผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า ผีมัน โดนอาคมจากของขลัง มันจึงหายตัวไม่ได้ ทั้งๆที่น่าจะหายตัวไป นะครับ เอ๊ะอันที่สอง อันนี้ผมว่าเป็นทางที่ดีขึ้น หนังเรื่องหนังเรื่องเรื่องนี้ไม่มีความสยองเลยสำหรับผมนะ ไม่มีฉากที่น่ากลัวเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่น่ากลัว แต่งหน้านี่ได้เลย ถึงจะน่ากลัวแต่ว่าสำหรับผมมันไม่กลัว หน้าแบบนี้ เรื่องแสงครับพี่น้อง สิ่งที่ผมเอ๊ะ เรื่องแสง ตอนนี้เรื่องแสงของหนังเรื่องนี้ ภาคที่แล้วผมติไปว่าโอ้โหทุ่งข้าวโพดเนี่ยยังสนามฟุตบอล แสงจ้าเลย ยังกับสนามฟุตบอลเวลาเตะบอลนะ ทั้งที่เป็นความมืดวิ่งไปอยู่ในกลางล่างกลางไร่ข้าวโพดมันต้องมืดสนิทใช่ไหมอันนี้พี่ยักษ์เห็นผีโผล่ปุ๊บยิงปั๊บ แสงมันเยอะ มันจึงไม่เหมือนหนังผีเลย เหมือนอยู่ในกลางวันทั้งนั้นถึงมันจะ มันเรารู้ว่ามันต้องมีอ่ะในในใน ในทางหนังมันต้องมีแสงให้คนเห็นใช่ไหม อ่าอันนี้แต่ว่าภาคนี้ เริ่มมืดแล้วพี่น้อง แม้แต่ตอนที่อยู่ในห้างที่ยิงกลางคืนใช่ไหม เราก็ยังมองเห็นมันมืดลงอ่ะมันไม่ได้มีแสงแบบ เหมือนจากแสงไฟเลย นะแต่ไอเนี้ย ในทุ่งข้าวโพดแสงไฟล้วนๆเลยผมดูแล้ว นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันเอ๊ะ แล้วก็ ปรับให้ดีขึ้น นะครับไม่มีแสงแล้วไม่มีแสงที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันมาจากสปอตไลท์แล้ว นะครับ สุดยอด และก็เรื่องต่างๆเหมือนเขาจะไม่เอาน่ากลัว รู้ว่าทำออกมาคนก็ไม่กลัวหรอก นะก็อาจจะมีบางส่วนกลัวอยู่ นะแต่ว่าหลายๆคนไม่กลัวผมว่าหลังเรื่องนี้นะแต่มันจะตกใจตกใจเพราะ ดนตรีทำสแกนอะไรต่างๆมากมาย เรื่องนี้ผมเอ๊ะ สองอย่าง พี่น้องมีเรื่องเอ๊ะไหม มาคอมเมนต์มาเล่ามาพูดคุยกัน หรือถ้าใครมีคำตอบสิ่งที่ผมเอ๊ะไปแล้ว ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ ขอบคุณครับ